สวัสดีครับกับผมนายศิรพลบุญหมื่นลายประดิษฐ์รายงานสดจากพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านสองหงตำบลกระเฉดครับนี่ครับสถานการณ์ปัจจุบันครับ น้ำท่วมเป็นประวัติการณ์ในรอบ สี่สิบห้าสิบ ปีครับ เดี๋ยวเราจะมารายงานสถานการณ์ปัจจุบันนะครับนี่ครับบริเวณ หน้าวัดสงหงหมู่หนึ่งตำบลกระเฉดนะครับ เดี๋ยวสอบถามชาวบ้านหน่อยครับว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับสวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ สถานการณ์เป็นไงบ้างครับตอนนี้ครับ
โอ้โห ยอดครับวันนี้ เอาอะไรไม่อยู่แล้วครับ
ทำไงตอนนี้ทำอะไรได้บ้างครับ
ทำใจอย่างเดียวตอนนี้
โอเคครับทำใจครับ
อ่ะฟอร์ดรอบนี้ฟอร์ดอ่ะให้ฟอร์ดลุย ให้พี่ฟอร์ดเขาลุยดูก่อน ให้พี่ฟอร์ดลุยแล้วกัน อ่ะพี่ฟอร์ดไปได้ไหม ไม่ได้ ถอยกลับก่อนพี่ไม่ได้ น้ำท่วมสูงมาก เหตุเกิดกี่โมงคะเนี่ย
เจ็ดโมงกว่าแปดโมงครับ
อ๋อมันมีอะไรเสียหายไปบ้างคะหนู
รถยนต์พังสองคันแล้วก็หลังบ้านลงรถพังหมดแล้ว
อ๋อ มันเกิดอะไรแบบไหนยังไงอะหนู
มันมีเสียงดังมาปั้งปั้งแล้วมันก็ไหลลงมาเลย
คือดินไหลลงมา
ใช่ครับไหลลงมาหมดเลยครับ
แล้วก็ต้นยาง
ใช่
ทับบ้าน
ครับบ้านครับ
บ้าน ข้างหลังนี่เสียหายเยอะไหม
เยอะอยู่ครับ
อืม
ตอนนี้ในเขตอำเภอแกลงเนี่ยเขตวังวาเนี่ยมีน้ำท่วมค่อนข้างหลายพื้นที่ใช่ไหมครับ
ฮะหลายหมู่บ้านหลายหมู่บ้านฮะ
เออแล้ว
จากหมู่บ้านเขาอินแคนลงไปเนี่ย
ที่รับรายงานเนี่ยว่าเขาอินแทนเนี่ยมีดินสไลด์ทับบ้านเนี่ยมีผู้รับบาดเจ็บไหมครับ
ไม่มีฮะไม่มีแต่มีมีบ้านเสียหายแล้วรถสองรถสองคันฮะ
อ๋อ
แล้ว เด็กเป็นอะไรเป็น อ้าวผมอยู่นะ
คนออกมาคนน้ำแดง